สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากนะคะ หลังนี้เป็นทรงจั่วนะคะ 42 ตารางเมตรนะคะ ค่ะก็จะแบ่งเป็น 1 ระเบียง 1 ห้องโถง 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ หลังนี้ก็สวยงามมากเลย ค่ะราคานะคะ หลังนี้ อยู่ที่ 480,000 นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านก็จะตีแบบแนวแป้นเกล็ดนะคะ หรือว่าเขาเรียกแนวแบบทับ ซ้อนนะคะ ชายคาบ้านนะคะก็ติดตั้งหยดน้ำลวดลายสวยงาม ค่ะกระเบื้องนะคะ มุงหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องแบบลอนคู่นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างแบบทรงกลมนะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตรงนี้หน้าต่างทรงกลมบานนี้นะคะ จะเป็นด้านข้างของตัวบ้าน ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นนะคะ ก็3ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีลูกกรงนะคะ ติดตั้งให้ด้วย มีราวจับให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีมานั่งเล่นอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ตรงระเบียงมีฝ้าหลุม1หลุมนะคะค่ะประตูจะเป็นประตูแบบประตูสไลด์นะคะ สไลด์ออกซ้ายขวาได้เลยนะคะ เป็นประตูสไลด์ ค่ะตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ดูเป็นเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความเพลิดเพลินได้นะคะ ค่ะหลังนี้ 42 ตารางเมตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็น1ระเบียง 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำนะคะค่ะตอนนี้จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ ค่ะ หลังนี้ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 480,000 นะคะ ลดลงมาเยอะเลยนะคะ จากราคาเดิมนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ ถือว่ากว้างขวางนะคะ สวยงามด้วย ค่ะฝ้าเพดาน1หลุมนะคะ ซึ่งจะเป็นฝ้าเพดาน1หลุมขนาดใหญ่เลย หน้าต่างเขาก็จะใส่เป็นกระจกให้นะคะ ก็เพื่อที่ว่าภายในห้องนอนนี้จะได้ดูไม่ทึบนะคะค่ะประตูก็จะเป็นประตูแบบปิดเปิดนะคะค่ะนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2 สวยงาม ค่ะเราจะเป็นหน้าต่างทรงกลมนะคะ ซึ่งหน้าต่างทรงกลมนี้นะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่เลย เห็นไหม สามารถเปิดออกไปได้ ใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามมาก โอเคค่ะ เรามาสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็1ระเบียง 1ห้องโถง 1ห้องน้ำ 2ห้องนอนนะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 480,000 บาทนะคะ เดี๋ยวราคาจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ